สวัสดีครับ ผมพี่เจนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การชำระ ค่าสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเนี่ย ล็อกอินเข้าในแอป moomall ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกสินค้านะครับ พอเลือกสินค้าเสร็จนะครับ ก็เลือกตามจำนวนเลยนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับจะเพิ่มลงตะกร้าหรือว่าสั่งซื้อทันทีก็ได้นะครับ แต่ผมจะเพิ่มลงตะกร้านะครับ ตัวนี้นะครับ ปริมาณกด บวกลบนี่นะครับ ยืนยันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ สั่งเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูในตะกร้าได้นะครับ เห็นไหมครับ อาจจะขึ้นข้างล่างนี้จะขึ้นคำว่าชำระเงินนะครับ เราก็กดชำระเงินนะครับ พอกดชำระเงินปุ๊บนะครับอ่า เราก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ ถ้าคนที่สมัครแอปใหม่ๆนะครับ ให้กรอกที่อยู่นะครับ กรอกที่อยู่กรอกอีเมลก่อนนะครับ แล้วก็มากดสั่งซื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ากดสั่งซื้อปุ๊บมันก็จะถามอยู่ดีนะครับ ว่าเพราะที่ที่อยู่เราไม่ได้ใส่เนาะนะครับ ใส่ที่อยู่พร้อมอีเมลก่อนนะครับ กดสั่งซื้อปุ๊บนะครับ อ่ามันจะมีถามนะครับ คุณต้องการสั่งซื้อสินค้า เข้าข้อ Booting โบนัสหรือไม่นะครับ ผมก็กดต้องการเลยนะครับ เพราะตอนนี้ผมสั่งซื้อไปเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเลือกเลยนะครับ เราจะสั่งแบบไหนนะครับ ตรงนี้ผมจะมาแนะนำการ จ่ายชำระเงินนะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code นะครับผม เราก็กดกดตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไทย คิว อาร์ Code นะครับไทย คิว อาร์ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็แคป คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ แคปไว้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆออกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปธนาคารที่เราต้องการจะชำระเงินนะครับ กดคำว่าสแกนนะครับ เลือกนะครับ คิว อาร์ Code เมื่อกี้นะครับ ใส่รหัส อ่ามันก็จะขึ้นรายละเอียดที่เราจะชำระนะครับ เห็นไหมครับ ราคาขึ้นหมดนะครับ แปดร้อยห้าบาท นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล นะครับ แล้วก็ยืนยัน กลับมาหน้าหลักนะครับ จากนั้นเข้ามาที่แอปพลิเคชัน moomall ครับ อ่า เห็นไหมครับ กดย้อนมาจะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ เขาให้เราเนี่ยมายืนยัน เอ็ม พี นะครับ เราก็กดยืนยัน เอ็ม พี ตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่านดูนิดนึงนะครับ เอ็ม พี ในรายการสั่งซื้อจะเปลี่ยนเป็น Active เอ็ม พี ทันที คุณสามารถเปลี่ยนสินค้าแต่ไม่คืนสินค้าได้นะครับ ถ้าเรากดติ๊กตรงนี้และกดยืนยันนะครับ เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนสินค้าได้ เราถือว่าเรา ยอมรับนะครับ แล้วก็ มีสินค้าส่งมาได้เลยนะครับ เราไม่ไม่คืนสินค้านะครับ กดยืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับพอผมสั่งซื้อแน่นอนนะครับ ไม่คืนแน่นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละครับ ง่ายไหมครับ การสั่งซื้อ สินค้านะครับ และการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ แค่นี้แหละครับ วันนี้พี่เจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ